เรื่องอย่าให้คำสัญญา ถ้าคิดว่ารักษาคำพูดไม่ได้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าต่อๆกันมาในครอบครัวของแฟนผม เป็นเรื่องของผีโรงหรือผีบรรพบุรุษ แต่ละครอบครัวจะไม่เหมือนกัน บางครอบครัวก็มี บางครอบครัวก็ไม่มี ซึ่งโดยปกติแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่พอได้เจอกับผีโรงแล้วก็ทำให้ผมเปลี่ยนความเชื่อไปเลย แฟนของผมชื่อนิด เขาเป็นคนอีสาน ส่วนตัวผมเองเป็นคนใต้ คืนนั้นเป็นคืนที่ถัดจากวันเกิดของนิดมาเพียงหนึ่งคืน และผมก็ออกทำงานที่ต่างจังหวัด เราได้โทรคุยกันในช่วงหัวค่ำ นิดบอกกับผมว่าเขารู้สึกไม่ค่อยสบาย อีกทั้งหายใจไม่ค่อยออก ผมเลยบอกให้เขาไปหาหมอ แต่เขาก็ไม่ยอมไป ผมเองก็คะยั้นคะยอให้เขาไปให้ได้ นิดจึงรับปากว่าเขาจะไปหลังจากนั้น เวลาถัดไปถึง4 ทุ่มกว่าๆแล้วผมก็ยังไม่ได้รับข้อความหรือโทรกลับใดๆจากนิดเลย ผมเป็นกังวลมากเลยโทรหานิดหลายต่อหลายสาย และส่งข้อความไปหาอีกหลายครั้ง ก็ไม่มีการตอบรับใดๆ ผมจึงต้องจำใจโทรไปหาแม่ของนิด ทั้งที่ไม่ค่อยจะอยากจะโทรเท่าไหร่นัก เพราะแม่ของนิดแกไม่ค่อยชอบผม ถึงแม้ว่าจะโทรไปหาแม่ของนิด แต่ก็ไม่มีใครรับสายอยู่ดี ทำให้ผมคิดไปเองทันทีว่าต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆ ผมเลยตัดสินใจขับรถกลับจากต่างจังหวัดทันที เมื่อผมมาถึงบ้านของนิดก็เกือบเช้าแล้ว และผมก็ไม่เจอใครที่บ้านเลย ผมพยายามกดกริ่งที่หน้าบ้าน และเรียกนิด แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับ จนมีคุณป้าข้างบ้าน ซึ่งนิดเคยบอกผมว่าเป็นญาติของเธอเหมือนกัน และคุณป้าคนนั้นก็พูดว่า มาทำอะไรหรือจ๊ะพ่อหนุ่ม ผมมาหานิดครับ นิดอยู่ไหมครับ ป้าคนนั้นก็มองผมด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนจะขมวดคิ้วแล้วส่ายหน้าให้ผมและพูดว่า ไม่อยู่หรอกพ่อหนุ่ม เขาไปวัดกันหมดแล้ว พอได้ยินคำว่าวัดเท่านั้นแหละครับ ใจผมก็ร่วงไปอยู่ที่พื้นทันที และป้าแกก็คงสังเกตเห็นอาการของผม เลยรีบพูดต่อว่า ไม่ได้มีคนตายหรอกพ่อหนุ่ม แต่น่าจะมีผีเข้า ถึงไม่ได้มีคนตาย แต่คำว่าผีเข้าทำให้ผมอึ้งไม่ต่างกัน ผมยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อ ป้าก็เดินกลับเข้าบ้านไปแล้ว ผมจึงเดินกลับขึ้นรถไปกะว่าจะนอนพักสายตาระหว่างรอทุกคนกลับมาบ้าน แต่พอขึ้นรถมาได้ไม่นานยังไม่ถึง10 นาที รถของนิดก็ขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ผมเลยรีบลงไปหา และเจอแม่ของนิดที่กำลังพยุงนิดลงจากรถ แถมยังหันกลับมามองผมด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจนัก ผมยกมือไหว้แม่ของนิด ก่อนจะพูดทักทายว่าสวัสดีครับ สบายดีหรือเปล่าครับ นิดเป็นอะไรเหรอครับแม่ แม่ของนิดไม่ได้พูดอะไร ผมเลยเข้าไปพยุงนิด แต่จู่ๆนิดก็ดิ้นไม่ยอมให้ผมแตะตัว และพูดตะคอกว่าปล่อยกู ปล่อยกู แถมยังดิ้นแรงมาก ผมโดนเขาผลักออกไปให้อยู่ห่างอย่างแรง ซึ่งก็ทำให้ผมค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ทำอะไรไม่ถูก ป้าข้างบ้านก็ออกมาช่วยจับนิดอีกแรงหนึ่ง ป้าพูดว่ามันยังไม่หายอีกเหรอ แม่ตอบว่ายังเลย สงสัยต้องพาไปหาหลวงพ่ออีกรอบนึง ป้าข้างบ้านก็หันมามองที่ผม ก่อนจะใช้ผมไปรับหลวงพ่อมา ไอ้หนุ่มไปนิมนต์หลวงพ่อมาเดี๋ยวนี้เลย พอพูดจบป้าแกก็ตะโกนเรียกหลานให้ออกมาช่วยพานิดเข้าไปในบ้าน ผมได้แต่ยืนมองด้วยความตกใจ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว กว่าจะรวบรวมสติได้ ว่าต้องทำอะไรต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆเลย ผมขับรถออกจากบ้านของนิด โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัดอยู่ที่ไหน ผมจึงอาศัยถามทางจากชาวบ้านไปเรื่อยๆ เมื่อผมไปถึงที่วัดก็เห็นพระออกมาบิณฑบาตพอดี ผมจึงรีบวิ่งลงไปถามว่าหลวงพ่อท่านอยู่ที่ไหน มีพระรูปหนึ่งบอกว่าหลวงพ่อท่านออกไปบิณฑบาตแล้ว ถ้ารีบตามไปก็น่าจะเจอ เพราะคงเดินไปไม่ไกลหรอก ผมจึงรีบขึ้นรถและขับไปตามทาง ก็เจอกับหลวงพ่อที่เดินอยู่กับเด็กวัดคนหนึ่ง พอกลับมาถึงบ้านของนิด เวลาก็เริ่มเช้าแล้ว ผมรีบพาหลวงพ่อเข้าไปที่บ้านของนิดทันที ในตอนนั้น ผมก็ยังเห็นนิดดิ้นไปดิ้นมาไม่ยอมหยุด แขนที่ถูกจับเอาไว้ก็เต็มไปด้วยรอยจ้ำสีแดงๆ จากคนที่มาช่วยกันจับ เพื่อไม่ให้นิดดิ้นแรงไปกว่านี้ เมื่อหลวงพ่อเข้าไปดู หลวงพ่อได้พูดว่า ยังไม่ไปอีกหรือโยม นิดตอบว่ากูไม่ไป กูจะเอามันไปอยู่ด้วย นั่นเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้เจอกับตัวเอง นุช ออกจากน้องเถอะลูก อยู่ดีๆ แม่ของนิดก็พูดขึ้นมา ผมเองก็เคยได้ยินเรื่องของพี่นุชมาบ้าง นิดเคยเล่าให้ผมฟังว่าพี่นุชเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ ซึ่งได้เสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ด้วยความที่พี่นุชกับนิดสนิทกันมาก พี่นุชเลยมักจะมาอาศัยนิดเพื่อสื่อสารกับคนในครอบครัวอยู่เสมอ แต่พี่นุชไม่เคยมาในรูปแบบการเข้าสิงแบบนี้ ก่อนหน้านี้ที่นิดเล่าให้ผมฟัง ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอมาเจอด้วยตัวเองแบบนี้ ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลย กูไม่ใช่นุช กูไม่ใช่นุช ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างหันมามองกันและตกใจไม่ต่างกัน แล้วโยมเป็นใคร ต้องการอะไรล่ะ มีแต่หลวงพ่อเท่านั้นที่พูดอย่างใจเย็น และมีท่าทางสงบนิ่งอย่างเห็นได้ชัด นิดที่ดิ้นไปมาอยู่ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่มองไปที่หลวงพ่อ ด้วยแววตาที่น่ากลัว ผิดกับนิดคนที่ผมเคยรู้จัก แล้วหลวงพ่อก็เอ่ยขึ้นอีกว่า โยมกลับไปเถอะ อย่ามาเบียดเบียนเขาเลย หลังจากนั้น หลวงพ่อก็สวดอะไรสักอย่าง ซึ่งผมฟังไม่ถนัด และไม่เคยคุ้นกับบทสวดนี้ หลังจากที่หลวงพ่อสวดจบ นิดก็ส่งเสียงร้องดังมากก่อนจะเงียบลง ทำให้ขนแขนของผมลุกตั้งไปทั้งแขน ผมจึงรีบเข้าไปช่วยแม่และป้าพยุงนิดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็มาอีก แม่ของนิดพูดขึ้นมาแบบนั้น หลวงพ่อจึงพูดว่า อาตมาช่วยได้แค่นี้ ถ้านอกเหนือจากนี้ มันจะเกินกิจของสงฆ์ไปมากแล้วนะโยม ผมรออยู่ที่บ้านของนิด จนนิดได้สติมาเต็มร้อย ผมจึงเอ่ยถามทันทีว่าเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า แต่นิดไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เพียงแต่มองหน้าผมแล้วถามหาแม่ของเขาเท่านั้น แม่ของนิดได้เข้ามาบอกผมให้กลับไปก่อน ผมลังเลใจอยู่สักพัก ก่อนที่จะตัดสินใจกลับออกมา ก่อนผมกลับ ผมเข้าไปคุยกับนิดเล็กน้อย และบอกว่าผมจะมาใหม่ในช่วงเย็น นิดมองหน้าผม แล้วเหมือนจะร้องไห้ ผมเองก็มองหน้าเขาแล้วใจวิววิวเหมือนกัน ผมรู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับเขา ขอโทษนะคะ เมื่อได้ยินอย่างนั้น ก็ยิ่งทำให้ผมสงสัยว่าขอโทษทำไม แต่ก็ไม่ทันได้คุยต่อ อีกอย่างแม่ของนิดก็รีบพูดให้ผมกลับไปซะก่อน ตอนผมเดินออกไปยืนอยู่ข้างนอกบ้าน ก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งมายืนด้อมๆมองๆ ขอโทษนะครับ ผมมาหานิด นิดอยู่หรือเปล่าครับ ผมมองชายคนนั้นอีกครั้ง จนพอจะนึกออก ว่าเขาคือเพื่อนร่วมงานของนิด อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้นิดไม่ค่อยสบายนะ พอผมพูดจบ เขาก็ถือวิสาสะเปิดประตูรั้วเข้ามา โดยที่เจ้าของบ้านยังไม่อนุญาต ไม่สบายมากเลยหรือครับ ผมขอเข้าไปดูสักหน่อยนะครับ เขาเดินผ่านผมไป และคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้มากกว่าผมเสียอีก ผมยืนมองเขาเดินเข้าไปในบ้านสักพัก ก็ได้ยินเสียงพูดคุยในบ้าน แต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นัก ผมกลับออกมาจากบ้านของนิด มีความรู้สึกที่แปลกออกไป โดยไม่รู้จะอธิบายยังไง ผมพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ว่ามันคืออะไร ผมกลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้าที่ไม่ได้หลับมาทั้งคืน ผมจึงหลับไปอย่างง่ายดายที่โซฟา แถมหลับลึกมาก ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา และดูเวลาตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ตอนนั้นโทรศัพท์ของผมก็สั่นขึ้น เมื่อหยิบมาดูสายที่เข้าเป็นเบอร์ของนิดที่โทรมา เมื่อรับสายก็มีเสียงพูดว่านิดขอโทษนะ นิดขอโทษ นิดคุณเป็นอะไร ขอโทษผมทำไม เรื่องอะไรเหรอ หลังจากนั้นเขาก็ตัดสายผมทิ้งไป ผมพยายามโทรกลับหานิดเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด ขึ้นว่าสายไม่ว่างอยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว เลยกลับไปที่บ้านของนิดอีกครั้ง ตอนไปถึงบ้านของนิดก็ค่ำแล้ว ตอนนั้นทางบ้านปิดไฟเงียบสนิท แม้แต่ข้างบ้านที่เป็นญาติกันก็เงียบสนิทไปด้วย ผมยืนรออยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจโทรหาแม่ของนิดดู โทรครั้งแรก แม่ของนิดไม่รับสายผม แต่พอครั้งที่สามแม่ของนิดก็ยอมรับสาย ฮัลโหล สวัสดีครับ นิดเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับแม่ พอดีผมมาที่บ้านแล้วไม่เจอใครเลย ปลายเสียงนั้น เงียบไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ผมเริ่มใจคอไม่ดีมากกว่าเดิม ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ แม่ตอบว่ามาที่โรงพยาบาลสิ หลังจากที่ผมได้ยินคำว่าให้ไปที่โรงพยาบาลแล้ว ผมยิ่งสับสนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็รับคำว่าจะไปก่อนจะวางสาย พอไปถึงโรงพยาบาลก็เห็นความวุ่นวายพอสมควร เหมือนกับว่ามีอุบัติเหตุใหญ่ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ มีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นกับนิดและผู้ชายที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเขาด้วย ตอนนั้นผมรู้สึกแย่กว่าเดิม กลัวว่านิดจะเป็นอะไรไป และแล้ววันนั้นนิดก็ได้จากผมไปจริงๆ นิดจากผมไปตั้งแต่วันนั้นพร้อมกับเพื่อนร่วมงานคนนั้น แต่คนอื่นๆที่ไปด้วยนั้นไม่ได้บาดเจ็บอะไร ผมเสียนิดไปโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว และไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนกระทั่งแม่ของนิดได้เข้ามาคุยกับผม ในวันที่ผมส่งนิดสู่ภพภูมิที่ดี อย่าถือโทษโกรธนิดมันเลยนะ ในขณะที่ผมเหม่อมองศพของนิดอยู่ ก็หันไปมองหน้าแม่ของนิดทันที ผมต้องโกรธอะไรเหรอครับ ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นิดขอโทษผมนั้นเป็นเรื่องอะไร จู่ๆแม่ของนิดก็ถอนหายใจยาวๆ ให้ผมได้ยินอย่างชัดเจน ไม่นานนักท่านก็เล่าเรื่องราวให้ผมฟัง มันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะได้พบเจอกับเรื่องที่แปลกๆเช่นนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสมาที่บ้านของนิด เพื่อเข้าร่วมพิธีบวงสรวงกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้าน ในตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าผมได้กราบไหว้ผีโลงประจำบ้านของนิดไปแล้ว ในตอนนั้นผมรักนิดมากๆ จึงถือโอกาสคุยเรื่องของผมกับนิดในอนาคต และอยากจะขอโอกาสให้แม่ลองเปิดใจ แต่เนื่องจากแม่ของนิดนั้นไม่ค่อยชอบผม ท่านจึงไม่ได้ตอบอะไรกับผม และปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง ก่อนกลับในวันนั้น นิดเองก็เอ่ยปากสัญญากับผม ว่าตราบใดที่ผมไม่เปลี่ยนไป นิดก็จะไม่เปลี่ยนไปเช่นกัน และในวันทำพิธีนั้น ผีโลงก็คงจะได้ยินเข้า มันเลยกลายเป็นคำมั่นสัญญาของเราทั้งสอง โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งใจ และด้วยความที่นิดยังเป็นเด็ก และอายุห่างจากผมมาก นิดที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงานได้ไม่นานนัก ก็มีผู้ชายมาติดพัน ซึ่งนั่นก็คืออ้น ผู้ชายที่นิดได้บอกกับผมว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของนิดคนนั้นนั่นเอง เรื่องของอ้นนั้นผมไม่เคยรู้มาก่อน จนกระทั่งนิดจากไป ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่เลย ว่านิดจะแบ่งใจให้กับคนอื่นอีก ทั้งๆที่ผมพยายามดีกับนิดมาตลอด แต่คงเพราะความใกล้ชิดจึงทำให้นิดเผลอใจไป แอบคบหากับอ้น และเมื่อนิดได้ผิดคำสัญญาที่ให้ไว้และเปลี่ยนใจจากผมไป ผีโลงก็คงจะเกลียดชังและโกรธมาก เนื่องจากใครที่กราบไหว้บูชา ถ้าเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องอื่นๆ ผีโลงนั้นก็จะตามมาเอาชีวิต ทั้งคนที่ไม่ซื่อสัตย์ และคนที่เข้ามาทำให้ความรักของอื่นพังลง แม่ของนิดเล่าให้ผมฟังทั้งหมดและทิ้งท้ายไว้อีกว่า ผมจะเชื่อหรือไม่ก็ได้ ขอให้ผมนั้นอย่าโกรธและเกลียดนิดเลย เพราะแค่นี้นิดก็คงเสียใจมากอยู่แล้ว ผมอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนที่ได้ฟัง ว่าการที่คนเราผิดคำพูดหรือทรยศหักหลังคนรัก หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้และบูชาอยู่นั้น หากได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรไปแล้ว ก็จงรักษาคำมั่นสัญญาให้ดี เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้น เขาจะลงโทษหรือทำอะไรกับเราได้บ้าง ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องอย่าให้คำมั่นสัญญา ถ้าคิดว่ารักษาคำพูดไม่ได้ เพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ